เจ้าจงเร่งกลับไปทูลให้พระรามนำทัพมาปราบยักษ์ให้สิ้น เพื่อนำสันติสุขคืนสู่โลก
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการเล่าสื่อกันฟังค่ะ รายการซึ่งกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จัดทำขึ้นเพื่อเป็นเวทีนำเสนอผลงานของผู้รับทุนนะคะ มีเรื่องราวดีๆของผู้รับทุนต่างๆมากมายค่ะ ที่เราอยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ แต่ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ยังรุนแรงอยู่ในขณะนี้นะคะ คุณผู้ชมยังคงต้องใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ และเว้นระยะห่างทางสังคมต่อไปนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง และคนที่คุณรักค่ะ ส่วนทางรายการนะคะ ก็ยังคงต้องพบกับคุณผู้ชมในรูปแบบ New Normal ค่ะ แต่ว่าเรื่องราวและสาระดีๆของผู้รับทุนในแต่ละโครงการนั้นนะคะ เรายังคงมีมานำเสนอเช่นเคยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นเรื่องราวของมรดกทางวัฒนธรรม ที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยค่ะ ที่ทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ด้วยการให้ทุนสนับสนุนนะคะ นั่นก็คือโครงการสื่อเพิ่มความรู้เพื่อการศึกษา ภาพยนตร์รามาวตาร เพื่อเด็กและเยาวชนค่ะ ซึ่งเป็นผลงานของบริษัทอะมีบาฟิล์มจำกัด ผู้รับทุนประเภทเปิดรับทั่วไปประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ โดยมีคุณดลยากมลเพชร เป็นหัวหน้าโครงการค่ะ รามาวตารจิตรกรรมฝาผนังมีชีวิต เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันไทยนะคะ ที่สร้างขึ้นจากจิตรกรรมเรื่องรามเกียรติ์ รอบพระระเบียงวัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ ซึ่งตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มีการจัดฉายทั้งที่กรุงเทพมหานคร และต่างจังหวัดนะคะ ซึ่งมีผู้สนใจตอบรับและเข้าชมกันอย่างคับคั่งค่ะ ซึ่งทางโครงการสื่อเพิ่มความรู้เพื่อการศึกษา ภาพยนตร์รามาวตารเพื่อเด็กและเยาวชน ที่ทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ได้ให้การสนับสนุนนั้นนะคะ ได้มีการจัดกิจกรรมเพิ่มความรู้เพื่อการศึกษา ร่วมกับการฉายภาพยนตร์ รามาวตาร ณ โรงภาพยนตร์ ทั้งในเขตส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะคะ เพื่อช่วยให้เด็กและเยาวชน ได้เข้าถึงภาพยนตร์คุณภาพนี้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
กิจกรรมก่อนฉายภาพยนตร์รามาวตาร จิตรกรรมฝาผนังมีชีวิต เป็นรูปแบบของการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับรามเกียรติ์ จิตรกรรมรามเกียรติ์ และการผลิตภาพยนตร์แอนิเมชันเบื้องต้น มีการเล่นเกมตอบคำถาม โดยใช้ตัวละครหนุมานเป็นแมสคอตเพื่อให้สอดคล้องกับสื่อที่ใช้ในกิจกรรมนะครับ โดยจะใช้ภาษาที่ง่าย กระชับ สื่อสารด้วยภาพ เพื่อดึงดูดความสนใจ สอดคล้องกับพฤติกรรมการรับรู้ของนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งอยู่ในช่วงอายุ สิบถึงสิบสาม ปี จำนวน สามหมื่น คน ที่เข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการใน สิบสาม จังหวัด ทำให้เด็กๆ สามารถเข้าถึงเรื่องราว ได้ข้อคิด คติธรรมที่แฝงอยู่ในรามเกียรติ์ได้โดยง่าย และก็ยังเป็นการจุดประกายให้สนใจศึกษารามเกียรติ์ในเชิงลึก และก่อให้เกิดความภาคภูมิใจ และความสนใจในศิลปะวัฒนธรรม อันเป็นมรดกของชาติต่อไปครับ
หากแม้นสะเก็ดไฟสามารถทำให้เกิดเพลิงลุกลามผลาญป่าเขาได้ มหาสงครามระหว่างธรรมะและอธรรมอันยิ่งใหญ่ ก็มีเหตุจากเชื้อไฟราคะของนางยักษ์ตนหนึ่งผู้ชำนาญการเพชรทูลปลิ้นปล้อน นามสัมมนักขา
<gasps> อุตตะ ชายหนุ่มรูปงามนี้คือผู้ใดกันใหญ่มาอยู่ในป่าลึก โอ้ หรือจะเป็นกษัตริย์ ทิ้งสมบัติมาเป็นโยคีหนา โอ้ยใจสั่น อุ้ย พระรูปงามจะไปแล้ว <laughs> นมัสการท่านผู้ทรงศีลเจ้าค่ะ
เจ้าคือใคร เป็นสตรี ใหญ่มาแต่ผู้เดียวในป่านี้
ข้าชื่อสมณขาเป็นน้องท่านทศกัณฐ์ออกจากกรุงลงกามาเที่ยวในป่า เป็นบุญนำมาเจอท่านข้ารู้สึกถูกชะตาจะขออยู่ปรนนิบัติเจ้าค่ะ
ดูก่อน น้องสาวท้าวทศกัณฐ์ เผ่าพันธุ์ยักษ์นั้นสูงใหญ่ การที่เจ้ากล่าวมานั้นช่างผิดเพศวิสัย ตัวเราเป็นฤาษี ท่านมาอยู่กับเรานี้หาได้ไหม ท่านจงกลับเมืองลงกาแล้วอยู่อย่างผาสุกเถิด
ถึงผิดเพศวิสัยเป็นไรมีการพิรมสมสู่นางกินรียังอยู่กับฤาษียามท่านถือศีลเหนื่อยเมื่อยหลังไหลข้าจะได้นวดเค้นหากเราสองครองรักกันท่านก็ได้ดำรงศักดิ์เป็นน้องเขยเจ้าลงกาด้วยนะเจ้าค่ะ
นางยักษ์ เจ้าว่ายายชะนี้ไม่มีอาย มายักยาวเซาซีกระแหย่งชาย ช่างมารยาอาถรรพ์นัก อย่ามายุ่งกับข้า
อืม ผู้ชายนี่ช่างเรื่องเยอะเสียจริง อืม ดูสิ ว่าจะทนลูกตือข้าได้สักเท่าไหร่กัน <laughs> นางมนุษย์นี้ ช่างงามเหลือเกิน อืม เพราะความสวยของนางนี่สินะ เพราะรูปหล่อจึงตัดรอนข้าไม่ใยดี เช่นนี้ต้องฆ่าทิ้งและชิงเอาผัวมันมา อืม อืม สวยนักใช่ไหม ตายซะเถอะ
ระวัง
ตายเออ เอ้ยตายเออเออเออเอ้ยเออเออเออ พระพี่ทศกัณฐ์พระพี่ทศกัณฐ์ พระพี่ทศกัณฐ์
นี่เจ้าไปโดนอะไรมา ใครทำน้องกู ยักษ์เทพ กรุด กูจะไปเด็ดหัวมัน
พระพี่ทศกัณฐ์ขณะที่น้องเที่ยวป่าเจอพวกฤาษีริมน้ำโคทาวารี รู้มาว่าชื่อพระรามพระลักษณ์และสีดาสตรีที่รูปงามยิ่งนัก ข้าหมายอุ้มลักตัวมาถวายพระพี่ แต่พระลักษณ์มาชิงสีดาไว้ได้แล้วทำร้ายน้องเช่นนี้
สตรีงั้นเหรอ เอ่อ ที่น้องพูดว่าสีดารูปงามนั้น บอกมาสิ ว่างามอย่างไร
สีดา งามกว่าผู้ใดในโลก แม้นำความงามของนางเทพอัปสรทุกชั้นฟ้ามารวมกัน ก็ยังงามไม่เท่าสีดาผู้นี้ ประหนึ่งพระอิศวรบรรจงสร้างงานศิลป์ชิ้นเอกมอบให้แก่จักรวาลสตรีผู้ทรงโฉมเช่นนี้จึงคู่ควรกับพระพี่อสูรผู้เป็นใหญ่ในสามโลกเพคะ
สวยเหลือเกิน กวางตัวนั้นช่างงามนัก พระพี่ช่วยจับกวางทองนั้นมาให้ข้าเลี้ยงเถิด
กวางที่งามเช่นนี้ผิดแลประหลาดเกรงจะเป็นเวทอสูรที่มาล่อลวง หากพี่ไปจากศาลาเกรงจะเกิดภัย
ในป่าลึกย่อมมากด้วยสัตว์แปลกตา ใหญ่พระพี่จึงคิดว่าต้องเป็นยักษ์อสูรแปลงมาเท่านั้น หรือจู่ๆพระพี่ก็หมดรัก จึงไม่ทรงเมตตาจับกวางเพื่อน้อง หากเป็นเช่นนี้ น้องคงจะขาดใจ
สีดา เจ้าเป็นคู่ทุกข์สุข สู้ลำบากมาด้วยพี่ เหตุไรจะไม่รักเจ้า อย่าร้อนใจเลย หากน้องต้องการกวางทอง พี่จะจับมาให้ น้องรัก เจ้าจงอยู่กับสีดาเพื่อเฝ้าระวังภัย แล้วพี่จะรีบกลับมาเจ้าอสูรมารี เจ้าลัก กวางนี่มันเป็นยักษ์น้องจงรีบมาช่วยพี่ด้วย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 
ฮะ เสียงพระพี่ราม น้องลัก จงรีบไปช่วยพระพี่เถิด
พระผู้อวตารเช่นพระพี่ราม ไม่มีทางเสียทีแก่อสูรเป็นแน่ น้องเกรงว่าจะเป็นกลลวงเสียมากกว่า พระพี่รามทรงสั่งให้อยู่กับพระพี่นาง หากน้องออกไป พระพี่นางจะอยู่ผู้เดียวอาจเกิดภัยได้
ฮะ ลัก นี่หรือว่ารักพระเชษฐา จะให้ตามไปช่วยพระพี่ แต่เจ้ากลับบอกว่าเสียงอสูร หรือเจ้าคิดคดทรยศต่อพระพี่ราม เลยแกล้งลองใจข้า หากเจ้าไม่ออกไปช่วยพระพี่ ก็จงอย่ามานับถือเป็นพี่น้องกันอีกเลย
หากเป็นพระประสงค์ ข้าจะเร่งออกไปตามพระพี่ราม พระพี่นางอย่าร้อนใจเลยพะยะค่ะ
พระพี่ราม ช่วยน้องด้วย
สีดา
ภาพยนตร์รามาวตารจิตรกรรมฝาผนังมีชีวิต ได้รับทุนส่งเสริมจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมนะคะ เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันไทยที่มีลักษณะพิเศษค่ะ เพราะว่ามีรูปแบบ ลีลา สื่อถึงความเป็นไทยร่วมสมัย แต่ว่ายังคงแสดงให้เห็นถึงมรดกทางภูมิปัญญา ทางศิลปวัฒนธรรมของชาติไทยที่งดงามนะคะ และเป็นความภาคภูมิใจที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น วันนี้ค่ะเรามีเบื้องหลังและตัวอย่างภาพยนตร์มาให้ชมกันค่ะ
ภาพยนตร์รามาวตาร จิตรกรรมฝาผนังมีชีวิต สร้างสรรค์ขึ้นจากจิตรกรรมเรื่องรามเกียรติ์รอบพระระเบียง วัดพระศรีรัตนศาสดาราม อ้างอิงจากบทละครเรื่องรามเกียรติ์ พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช บูรณาการความรู้จากผู้รู้ ผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขา ทำงานร่วมกับคณะทำงานแอนิเมชันคนรุ่นใหม่ ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ทำให้จิตรกรรมดูเคลื่อนไหว ราวกับมีชีวิตครับ ภาพยนตร์จะนำคุณผู้ชมท่องไปในโลกแห่งจิตรกรรมฝาผนังอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เพื่อส่งต่อความภาคภูมิใจสู่คนรุ่นใหม่ เป็นแนวทางหนึ่งที่จะอนุรักษ์ต่อยอดมรดกทางวัฒนธรรม เผยแพร่มรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของชาติไทยให้แพร่หลายในวงกว้างต่อไป
เดินกันดีๆหน่อย อย่าเล่น ให้เป็นระเบียบ เราคือทัพของพระราม เจ้าตัวข้างหน้านั่นน่ะแตกแถวแล้ว เฮ้ยเส้นทางขาดอย่างนั้นหรือ เฮ้ยย่า เอ้าพวกเจ้าข้ามมา เดินดีๆ เดินบนหางของข้าเลยเอ้าระวัง ปัดโธ่ มุ่งไปข้างหน้าพลวานอน
คณะวานร ร่วมเดินทางจนสืบทราบเส้นทางไปลงกาว่ามีพยันตรายมากมายหนุมานจึงขอแยกไปเพียงผู้เดียว
ฮะข้าไปคนเดียวดีกว่า เฮ้ยอ่ะอืม อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย น้ำยักษ์มา เฮ้ย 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 ฮ่าฮ่า มานี่เสร็จฉันละนางผีเสื้อสมุทรเฮ้ย เรียบร้อยฮะข้าหนุมานชาญสมรไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วจะมีอะไรเข้ามาอีก
หน่อยนะเจ้าลิงป่า บังอาจมารุกรานกรุงลงกาของข้า
นางอากาศตะไลเองเหรอ
นี่
เฮ้ย
นี่แน่
เฮ้ย เฮ้ย
หืม
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ มาสิฮะ
มา อ่ะข้าไม่กลัวเจ้าหรอก
อ๋อ อย่า
ย่า ง่ายได้จริงๆ อ๋อฮะ นี่เหรอ ลงคาทวีปอสูร ไม่เห็นจะมายากสักเท่าไหร่ <laughs> ว่าแต่หม่อมแม่สีดาอยู่ที่ไหนกันนะ
หลังค้นหาจนทั่วเมือง ในที่สุด ก็ทราบที่พำนักของสีดา ว่าอยู่ในเขตราชอุทยานของลงกา ตั้งแต่ทศกัณฐ์ลักสีดามาพำนักณที่นี้ พญายักษ์ก็คอยมาเกี้ยวพาราสีพร้อมมอบเพชรนินจินดาหวังผูกมัดใจโฉมงาม แต่สีดา ตั้งจิตอธิษฐานซื่อตรงต่อพระรามกายของนางจึงร้อนดังเพลิงไฟทุกครั้งที่ทศกัณฐ์เข้าใกล้
โอ้ย โอ้ยร้อน โอ้ย ร้อนร้อน เฮ้ย หงุดหงิดโว้ยขวางหูขวางตาเธอไว้
สีดา ไม่อาจทนอยู่อย่างสิ้นหวังเช่นนี้ได้อีกต่อไป จึงคิดปลิดชีพตนเสีย
เอ้ย
หลังจากหนุมานช่วยสีดาแล้ว จึงทูลถึงข่าวของพระราม พร้อมกับถวายแหวนและสบาย
หม่อมแม่สีดาโปรดอย่าเศร้าหมอง ข้าจะอาสาพาหม่อมแม่เหาะจากเมืองลงกากลับไปหาพระรามเดี๋ยวนี้เลยพะยะค่ะ
เจ้าเป็นถึงทหารเอก เหตุใดจึงคิดเบาใจเช่นนั้น
อ๋ออ๋อ
เรานี้เป็นสตรี เป็นชายาในพระรามผู้อวตาร การที่ยักษ์ลักมาลิงพาไป จะเป็นที่นินทาเสื่อมเสียพระเกียรติ เจ้าจงเร่งกลับไปทูลให้พระรามนำทัพมาปราบยักษ์ให้สิ้น เพื่อนำสันติสุขคืนสู่โลก แล้วข้าจึงจะได้กลับไปอยู่ร่วมกับพระองค์ตามเดิม
พะยะค่ะ
เมื่อนั้นพญาพิเภกยักษา ครั้นได้สุภฤกษ์เวลา อสุราให้ลั่นพ้องชัย ชาวประโคมก็ประโคมแตรสัง ปีกลองก้องดังวันไหว อันหมู่พหลพลไกรโหสนั่นลั่นไปเป็นโกลาใช้ยามพวานฤทธิรงค์ก็โบกธงนำพลไปข้างหน้า ดำเนินพยุหโยธา ตามเกล็ดนาคาสถาวร บัดนี้ทัพอันเกรียงไกรขององค์รามผู้อวตารกำลังก้าวเดินข้ามห้วงสมุทรเพื่อไปยังเมืองลงกา สงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้มิใช่เพียงการไปช่วยคนรักเท่านั้น แต่ยังช่วยปลดปล่อยให้โลกเป็นอิสระจากเหล่าอสูรผู้ชั่วหยาบทั้งหลาย เทพเทวาชั้นฟ้า ครุฑ นาค ต่างร่วมอวยชัยแก่กองทัพแห่งองค์ราม ผู้อวตารเป็นมนุษย์ซึ่งเปี่ยมด้วยสัจจะมุ่งมั่นและเต็มไปด้วยความกล้าหาญไม่หวาดหวั่นในการเผชิญกับอสูรตนใด สงครามระหว่างธรรมะและอธรรมครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในไม่ช้า
ไม่นานหรอกนะสีดา พี่กำลังไปช่วยเจ้า แล้วจะผลาญล้างอสูรร้ายให้สิ้น ไปจากโลกตลอดกาล
เป็นความร่วมสมัยที่สามารถอนุรักษ์มรดกทางศิลปะวัฒนธรรมที่งดงามของชาติได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของโครงการและร่วมภาคภูมิใจในมรดกทางภูมิปัญญาของคนไทยผ่านการรับชมภาพยนตร์รามาวตารจิตรกรรมฝาผนังมีชีวิตได้ที่ Facebook รามาวตารจิตรกรรมฝาผนังมีชีวิตค่ะ ถ้าทั้งเด็กและผู้ใหญ่หันหน้าเข้าหากันให้เวลากันและให้พื้นที่ซึ่งกันและกันนะคะช่องว่างระหว่างวัยก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ Two Gens สองคนสองวัยสารคดีคุณภาพนะคะที่จะมาเป็นส่วนเติมเต็มช่องว่างระหว่างวัยเติมเต็มความเข้าใจระหว่างกันรวมทุกความต่างให้เป็นหนึ่งเสริมเติมสุขสู่สังคมค่ะ
ปัจจุบันพบว่าโลกออนไลน์มีความคิดเห็นระหว่างคนรุ่นใหม่ เด็ก เยาวชน และผู้ใหญ่มีความต่างกันอย่างมากนะครับ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงได้สนับสนุนให้ผลิตสารคดีเกี่ยวกับคนสองวัยขึ้นมา เพื่อเป็นสื่อสร้างสรรค์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนดูว่า ถ้าทั้งเด็กและผู้ใหญ่หันหน้าเข้าหากัน ให้เวลาและให้พื้นที่ซึ่งกันและกัน ช่องว่างระหว่างวัยก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อีกต่อไปครับ สารคดี Two Gens สองคนสองวัย สื่อกลางเพื่อเติมช่องว่างระหว่างคนสองวัย สะท้อนให้เห็นถึงรูปแบบการดำเนินชีวิต และความเป็นอยู่ของคนทั้งสองวัย ที่แม้จะมีความแตกต่างและห่างกันด้วยช่วงอายุ แต่ก็มีสาเหตุและปัจจัยบางอย่าง มาเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ของกลุ่มคนสองวัยนี้ ให้สามารถใช้ชีวิตที่กลมกลืน และสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข จึงเปรียบเสมือนเป็นสื่อกลางที่จะช่วยลดช่องว่างทางสังคม ระหว่างคนสองวัย เติมเต็มความเข้าใจระหว่างกัน และยังเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่สังคมไทยจะเข้าสู่ภาวะสังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบครับ ท่านสามารถรับชมสารคดี Two Gens สองคนสองวัย สารคดีคุณภาพที่จะมาเป็นส่วนเติมเต็มช่องว่างระหว่างวัย รวมทุกความต่างให้เป็นหนึ่ง เสริมเติมสุขสู่สังคม ทั้ง สิบ เรื่องราวได้ที่ Facebook และ YouTube Two Gens สองคนสองวัยครับ เจนที่ต่างกัน วัยที่ห่างกันไม่ใช่ปัญหา เพียงเปิดใจให้พื้นที่แก่กัน ทำกิจกรรมร่วมกันบ้าง การยอมรับและการเห็นคุณค่าของคนต่างเจน จะช่วยให้เส้นแบ่งของความต่างเลือนหายไป ช่วยลดช่องว่าง เติมความสุขระหว่างคนสองวัยได้ครับ
และทั้งหมดเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจที่รายการเล่าสื่อกันฟัง โดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ สัปดาห์หน้าเรายังมีโครงการดีๆและสาระประโยชน์ที่น่าสนใจมานำเสนอเช่นเคยค่ะ ติดตามได้ทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาทางช่อง พี เอส ไอ สาระดี ช่อง เก้าสิบเก้า ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ